260แบงค์500มีไหม ทอน704
ร้านยำปูม้าสุราษฎร์ครับโอ้โห
206ทอน 704ขอบพระคุณ
ตลาดศาลเจ้า จังอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะนี่ครับผู้คนคึกคักเหมือนเดิมครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ สายยำสายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าขอบคุณมากนะครับ
นี่อันนี้บริเวณหน้าร้านนะ
เจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีน้องต้นด้วย
สวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ เป็นไงบ้างวันนี้ขายดิบขายดีเหมือนเดิม
ขายดีครับขายดี
ขายดีนะ
ขายยำด้วยนะไม่ได้ขายดีอย่างเดียว
ขายยำด้วยนะครับนี่กำลังทำเมนูอะไรนะ
อันนี้เป็นยำปลาแซลมอนแยกน้ำครับ
โอ้ยำแซลมอนแยกน้ำ
ของคุณนาย ปกติราคา150แต่คุณนายบอกไม่พอขอ 250 คุณนายหิวครับ
อ๋อขอเพิ่ม ขอเพิ่มขอเพิ่ม
สวัสดีพิมพ์พี่พาย
อ๋อมีพิมพ์ริไฟมาด้วยเหรอ
นี่ไงน้องพิมพ์สุดสวยครับลูกค้าประจำของทางร้านสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ
อ๋อ ครับ พิมพ์ริไฟมาด้วยนะ
สายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าแซลมอนแยกน้ำปล่อยมา เจ๊วันนี้ต้องได้กินยำผลไม้นะ
<laughs> นี่ครับก็
อันนี้
ที่ดังเสียง
คุณนายแซลมอนโอเคเรียบร้อยแล้วครับ
ห้องแก้วห้องแก้วนี่ก็เป็นพวก
ต่อไปของพี่
แพนด้าอะไรพวกนี้เนาะแกร็บอะไรพวกนี้นะเป็น Delivery นะสั่งกลับบ้าน
โอเค ปอย สวัสดีครับร้านยำปูม้าสุราษฎร์ครับ
นี่รับสายไปด้วย ยำไปด้วยเก่งมากน้องต้นนะ
ครับ ของเฮียนะครับ
นี่
ได้เลยครับเฮียโอเค ครับขอบคุณครับ
Take away นะครับ
ยำปูม้าของเฮียหนูที่จะ
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำของน้องต้นนะ
ได้ค่ะน้องพิมพ์ค่ะขอหอมกับข้าวโพดเยอะๆ
ขายดีมากแล้วเนี่ย
เอาพี่ยันมาพอดีเลยเอา สายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าปูม้าก็สดอยแครงแซลมอนไหมครับ แซลมอนกับพี่ยัน ได้แล้ว
ยำสูตรพริกสดนะ
พี่โจไปไหนมาครับ
อ๋อไปจังหวัดตรังมาครับ
จังหวัดตรัง
ครับ
ไปกินหมูมาหรือเปล่าพี่
ไม่ได้กินเลยกลับมาก่อน
หมูแพงนะครับ
<laughs> หมูย่างเมืองตรัง
เฮ้ยพี่โจ
ไม่ได้กินเลยช่วงนี้
หมูแพงนะครับช่วงนี้
ใช่
กินเปลี่ยนจากกินหมูมากินสิงดีกว่าครับ
ช่วง เปลี่ยนจากเปลี่ยนจากกินหมูมากินยำดีกว่า ยำแซ่บ นี่
พี่ยันเสร็จเรียบร้อยครับแซลมอนแยกน้ำจ้า เลี้ยง 200 บาทครับ
โอ้ ส่วนใหญ่ก็จะสั่งกลับบ้านเนาะ
ต่อไปออเดอร์651ครับ
นี่ครับ โอ้ดูทีมงาน
เฮ้ย651 มีด้วยเหรออ๋อมี
ข้างหลังนะ1 2 3 4 คน
สายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าลูกค้าครับทานเมนูไหนดีครับดูก่อนได้เลยนะครับ 3651 3651กำลังยำครับ ออเดอร์619จัดรายการ
เรื่องนี้ไหม
น่าจะไปแล้วนะไหมยำมาม่าหนึ่งยำรวมมิตรหนึ่ง
กุ้งลวกกุ้งลวกเลยไหมฮะ
กุ้งลวกมีครับลูกค้าลูกค้าเขียนเลยครับระบุว่าลวกครับ เขียนเลยกุ้งลวกรสชาติแบบไหนนะครับ สายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าปูม้าก็สลอยแครงแซลมอนไหมครับยำหอยนางรมพูดเป็นหน้าเสร็จจ้า
กุ้งลวกบวกอะไรได้ไหม
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าแยกน้ำกลับบ้านซะเยอะนะพี่
ครับครับครับ เอาแล้วมีระบบทานที่ร้านไหมไม่มี
ไม่มี street food
ไม่มีเนาะ สตรีทฟู้ดนะ ต้อง
street food เลย
take away กลับบ้านเนาะ
ครับ
take away กลับบ้านไปเลย
สามอย่าง150ใช่ไหม
ครับผมไม่รวมแซลมอนนะครับถ้าแซลมอนจะ180นะครับ ออเดอร์681ครับยำปูม้าจ้าสายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับ
อ๋อมีใส่พริกป่นด้วยด้านนู้นนะแอบเห็นแวบ
หอยนางรมไหม หอยนางรมก็สาม
ได้เลยพี่ยินดีครับ ขอพี่พูดเป็นหน้าเสร็จเรียบร้อยครับพี่ขอบพระคุณมากครับ
ปลาร้า เออเยอะไปใช่
พี่โจคิดถึงผมแล้วสิ
ๆใช่ครับ
แยกน้ำ
รีบขับมาเมื่อกี้ <laughs> กลัวไม่ทันตลาด
กลัวไม่ทันตลาด
ช่วงนี้มันปิดประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มใช่ไหมเหมือนเดิม
ประมาณนั้นเลยพี่3 ทุ่มก็เริ่มจะวายแล้วครับ 3 ทุ่มครึ่งประมาณนั้นครับ
อ่า อ๋อ ช่วงนี้คนเดินเร็วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ โอเค
อืม
ฮัลโหลร้านยำ
พี่เบียร์ชัดเจนครับโอเคอาจจะเป็นครับ
ยำปูม้า
เดินที่ยืนที่ไฟหน่อยไง
สายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าอันนี้ออเดอร์แยกน้ำปูมาอ่ะไป เรียบร้อย
ยำปูม้า
ต่อไปคุณฟ้าไม่ใส่หัวหอมเผ็ดน้อยไม่ใส่ปลาร้า
มาร้านนี้ต้องกินยำปูม้าเพราะว่าชื่อร้านยำปูม้า
เผ็ดน้อย
สุราษฎร์นะ
นี่ถือไปอยู่ นี่ถือ
น้อยไม่ใส่ปลาร้า
ของแกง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  อันนี้ยำปูม้าอีกแล้ว
สายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าปูม้าก็สร่อยแครงแซลมอนไหมครับ มะนาวเป็นมะนาวแท้นะครับคั้นสดๆหลังร้านเลยนะครับ
มะนาวแท้นะ
ลูกต่อลูกเลย ต่อไปออเดอร์681ไป รอยำมาม่าอยู่ นิดหน่อยนะครับ
น้ำยำฉ่ำมากร้านน้องต้นนะให้เยอะมากน้ำยำ
น้ำยำเยอะเยอะครับ
มันจะเข้าเนื้อปูแล้วก็ไม่คาวด้วยเนาะ
ใช่แล้ว ต่อไปคุณพิมพ์เผ็ดกลางไม่ใส่ปลาร้าแยกน้ำ สายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าปูม้าก็สร่อยแครงแซลมอนไหมครับ
เสียงดังตลอดเลยนะครับ ต้องคอยรับออเดอร์
ออเดอร์52ยำกุ้งสด1ครับออเดอร์52ออเดอร์890มียำกุ้งสด1ยำไข่แดงเค็ม1ยำรวม3อย่างมีปลาแซลมอน1ครับ คุณฟ้าอยู่ไหมครับ กล้าเปิดน้ำตาลยกหน่อย
อันนี้เป็นน้ำปลาร้านะ น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
น้ำมะนาว พริกสด
อันนี้ signature ของร้านแล้วนะพี่โจ
ใช่ใช่ใช่ยำปูม้า
ส่วนมากลูกค้าจะ สั่งยำปูม้าเนี่ยพ่วงกับยำอย่างอื่น
ครับ
ต้องติดปูม้าเลยครับ
ใช่
มา เฮ้ยปูม้าใครอะ เฮียไง อ้าวแล้วไม่บอกพี่ว่าของเฮียเมื่อกี้ใช่เก็บ อ่ะของเฮียมา เก็บ ออเดอร์890ยำกุ้งสด1ยำไข่แดงเค็ม1ยำรวม3อย่างมีปลาแซลมอน1ครับ สายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าปูม้ากุ้งสดหอยแครงแซลมอนไหมครับ890ใช่ไหมครับ ออเดอร์619 619พี่เก็บไปรับร้านถนัดยำได้เลยนะครับยำมาม่ายำรวมมิตรแจ้งได้เลยค่ะ เอาพี่รอแป๊บเดียวนะครับพี่แป๊บเดียวนะครับ สายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนคุณกวางเป็นปูม้าสดหรือปูม้าลวกครับ พี่โจแวะมาหาน้องบ่อยๆนะ
ครับ ถ้ามีโอกาสผ่านมาภาคใต้ครับ
ไม่ได้ทักมาหาดึกๆนะครับ
<laughs>
หัวเราะ
มาก็ต้องมาช่วงเวลานี้แหละ
อ่ะขอผักหน่อยเร็ว นี่พี่โจได้ยำแล้ว
ของแบบนี้
ใช่
นานๆได้เห็น
ได้ยำแล้วส่วนมากจะแยกน้ำอันนี้เป็นปูม้านะครับเครื่องเคียงของเราก็มี ข้าวโพดมะม่วงแล้วก็หอมนะครับ
อ๋อ
คุณปอยอยู่ไหมครับเผ็ดกลางใส่ปลาร้าแยกน้ำ ฝากแฟนเพจ พี่โจด้วยนะครับ SunitJo Travel นะครับ
ใช่ครับเพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ด
ฝาก ใช่
เพจดังร้านเด็ด
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจด้วยแล้วก็
ครับ
YouTube
YouTube
ใช่ไหมครับ YouTube
SunitJo Travel ครับ
ใช่ ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีผู้ติดตามเป็นล้านแล้วใช่ไหมครับ
<laughs>
โอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
สวัสดีครับสายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากร้านยำปูม้าสุราษฎร์ไว้ในเพจของพี่โจและก็ YouTube ด้วยนะครับ
ครับผม
ใครที่มาสุราษฎร์ แวะมาเที่ยวตลาดศาลเจ้าได้เลย อยู่หน้าห้างทองแม่มาลีปากทางเข้าตลาดศาลเจ้านะครับ
ครับ
สายยำสายแซ่บแวะมาได้เลยครับผม
รับประกันว่า
แซ่บแน่นอน
แซ่บแน่นอนนะ
แล้วก็ที่ตลาดนี้มีแต่ของกินของอร่อยนะครับแวะมาได้เลย
อ๋อเป็นถนนคนเดิน
ใช่แล้ว
สายอาหารโดยตรงเลยเทียบร้านของกิน
ชื่ออะไรครับพี่เบียร์ไหม
ร้านยำร้านอะไรก็มีหลายร้านนะฮะ
อ๋อพี่เบียร์ถูกแล้วโอเคเผ็ดกลางใส่ปลาร้าแยกน้ำ สายยำถ่ายเซฟดูก่อนได้เลยนะครับหลากหลายเมนูเซฟดูก่อนได้เลยจ้าปูม้ากุ้งสดหอยแครงแซลมอนไหมครับ
คิวยาวๆเลยนะครับยำรัวๆครับ นี่สูตรปลาร้า นี่สูตรปลาร้าด้วย
อะไร ใช่แล้ว ยังไม่ใช่ไม่
สูตรปลาร้าจะเข้มๆนะ
เมื่อกี้ไหนวะ เผ็ดกลางปลาร้า นี่คุณปอย แล้วคุณเบียร์ พี่ปอยเผ็ดกลางปลาร้านะคะ ขอบคุณค่ะ คุณพิมพ์รอแป๊บเดียวคุณพิมพ์รอแป๊บเดียว พี่เบียร์เผ็ดกลางใส่ปลาร้าแยกน้ำ พี่เบียร์เสร็จเรียบร้อยพี่เบียร์150พี่ ออเดอร์63ยำหอยนางรม1ยำไข่ปลาหมึก1ครับ ขอบคุณค่ะของตัวเองเสร็จแล้วใช่ไหมรับเลยค่ะ ต่อไปน้องพิมพ์เผ็ดกลางไม่ใส่ปลาร้าแยกน้ำมาครับ
ไว้ตรงไหนครับ
อันนี้105พอดีใช่ไหมครับ รอรับยำนะครับแป๊บเดียว ยำเกี๊ยวตัวเองที่ร้านไม่มีเมนูเกี๊ยวเลย ร้านนู้น เกี๊ยวไม่มีใช่แล้วอยากกินเกี๊ยวปลาใช่ไหม
<laughs>
ข้าวใส่สินะ คุณเบียร์เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วน้ำผิดนะ
นี่ครับทีมงาน4 คน 5 คนนะฮะ
กุ้งรูโทนหนึ่งที่ของพี่กุลเสร็จแล้วร้อยพี่
ด้านหลังนะ ด้านนู้นก็ใช่นะครับนี่ทำเป็น เกี่ยวกับ พวกผักนะครับข้าวโพดมะม่วงเตรียมไว้ให้กับ
สายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับ
ลูกค้านะครับที่สั่งผ่านทาง แอปพลิเคชัน Grab หรือว่า Panda อะไรพวกนี้นะเขาทำเตรียมไว้นะฮะเพื่อความพร้อมนะ1 2 3 4 5ประมาณ 5-6 คนนะเห็นร้านแค่นี้นะ
คุณพิมพ์ขอหอมเยอะๆเสร็จเรียบร้อยน้ำยำแยกน้ำกลับบ้านครับ สายยำถ่ายเซ็ตดูก่อน กุ้งทูโทนต่อไป890 3ชุด890หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับสายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้นะครับ ของน้องพิมพ์เสร็จเรียบร้อยค่ะ หลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับสายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าปูม้ากุ้งสดหอยแครงแซลมอนไหมครับ วันนี้ลูกค้าอาจจะเห็นแค่ การทำน้ำยำนะครับส่วนมากที่ร้านเป็นสตรีทฟู้ดและลูกค้าจะหิ้วกลับบ้านก็จะส่วนมากจะแยกน้ำกลับบ้านไปทานที่บ้าน
ครับ
ไม่มีโต๊ะนั่งทานนะครับเป็นสตรีทฟู้ดเลย
อ๋อ
walk in เข้ามาแล้วก็ซื้อกลับบ้านเลยครับ
ครับ
สายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้า
ก็จะแยกน้ำยำไปแล้วก็ เป็นเนื้อพวกนี้ไปครับ
ใครที่มาสุราษฎร์นะครับ ที่ร้านบริการ food delivery ทุกค่ายเลยสั่งผ่าน GrabFood foodpanda LINE MAN ค้นหาชื่อว่ายำปูม้าสุราษฎร์
ครับ
ก็จะขึ้นชื่อร้านเราแล้วก็กดเลือกสั่งได้เลยครับ
เจอแน่นอน
เจอแน่นอนใช่แล้วครับ
ครับ
สายยำถ่ายเซ็ตดูก่อนได้เลยนะครับหลากหลายเมนูเซ็ตดูก่อนได้เลยจ้าปูม้ากุ้งสดหอยแครงแซลมอนไหมครับ ของน้ำมะนาว
โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะแล้วก็มาอุดหนุนร้าน
พิมพ์ไม่เจอกันเลยนะคะ สั่งยำเลยนี่
ยำปูม้าสุราษฎร์ธานีตลาดศาลเจ้านะครับ
สั่งยำเลยยัง
ขายดิบขายดีนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ